ใครจะคิดว่า เหลืองชัชวาลจะออกดอกบานเต็มไปหมดเลยภายในปีเดียวที่ปลูกนะ ยังไม่ถึงปีด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โห อ๋อ เหลืองชัชวาลบานสะพรั่งนะฮะ อ่ะนะ สวัสดีครับ พามาดูดอกเหลืองชัชวาลที่กำลังบานนะครับ อยู่บนต้น หูกวางนะฮะคุณผู้ชม โอ้โห ดูดูดูนะ เลื้อยไปเลื้อยไปนะฮะ อ๋อ ทำไมงามขนาดนี้อ่ะ ยิ่งเวลาเจอลมพัดเอื่อยๆเบาๆนะ ก็จะมีการโยกเอนนะฮะ ไปตามแรงลมด้วยนะ อันนี้ว่าสวยแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะ จะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ เพราะว่านี่นะครับ ต้นที่อยู่ตรงนี้นะฮะ เขากำลังเลื้อยขึ้นไปนะฮะ ไปอยู่ที่ต้น ซากุระนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ นู่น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 นะฮะ เหลืองชัชวาลเลื้อยไปเต็มต้นซากุระเลย ต่อไปต้นซากุระสีชมพูจะกลายสีเป็น สีเหลืองนั่นเองคุณผู้ชม โอ้โห สวยเกินนะฮะ รอติดตามนะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เท่านั้นแหละนะครับ ซากุระจะเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเหลืองทั้งต้นเลยนะฮะ เนื่องจากว่าเหลืองชัชวาลได้เลื้อยไปทั่ว ทุกกิ่งของซากุระนี้แล้วนะครับ เออนะ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่งเลยนะเนี่ยนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ นี่ไงเริ่มออกดอกแล้วต้นที่สองเนี่ยนะฮะ และไอ้ต้นนี้ก็มาตายพอดีด้วยนะ ต้นพญาเสือโคร่งนี้ก็นะตุยนะครับ ตุยไปเรียบร้อยนะฮะ แน่นอนนะครับ ต่อไปก็เหลืองชัชวาลจะเลื้อยขึ้นไปเต็มต้น พญาเสือโคร่งตุยนี้นะฮะ ส่วนคูณสีชมพู โอ้โห นี่นะครับ โอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้คุณผู้ชม สวยช่อแรก นะกิ่งแรกยังไม่พอนะ กำลังจะออกอีกนะนับร้อยนับพันกิ่งนะครับ ทยอยออกดอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะนี่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะ ป๊าด ดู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  นี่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 นะ ออกกิ่งใหม่ปุ๊บ เห็นไหมฮะมีช่อดอกติดมาด้วยหมดเลยนะนี่นะครับ นี่คือช่อดอกนะนี่นี่เห็นไหมอันนี้โตแล้วนี่นี่ นี่นะมีช่อดอกเต็ม นี่ โอ้โห เยอะจริงๆนะ ปาด งามแท้งามงามงาม โอ้โห อีกสองอาทิตย์นะฮะ จะเห็นบานเต็มเลยนะฮะก่อนสงกรานต์แน่นอนนะบานเต็มที่เลยนะ แล้วก็จะบานยาวไปจนถึงหลังสงกรานต์นั่นแหละนะฮะ ดูเห็นไหมฮะ ช่อน้อยๆที่งอกใหม่นะก็มีดอกติดมาหมดเลยนะครับ โหน่าปลูกมากเลยนะเนี่ยลองหาไปปลูกที่บ้านท่านสักต้นนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากนะ มีคนนั่งบ่นอะไรอยู่คนเดียวตรงนู้นนะ สรุปว่าอย่างไรเปิดน้ำได้หรือเปล่า ถูกแล้วนั่นน่ะถูกแล้ว
หนูก็นั่งรอดูอยู่เนี่ย
มันไหลหรือยัง ไม่มีสักหยด
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้นะ รุ่นนี้
โอ้ นี่คอสมอสมันงอกใหม่เหรอเนี่ย
อืม
โอ้โหปาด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  แต่น้ำไม่ไหลเหรอ อ้าว ต้นคริสติน่ามีดอกด้วยเหรอ นี่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นต้นคริสติน่ามีดอก คุณผู้ชมใครเคยเห็นบ้างครับ
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย นี่เหรอต้นคริสต์มา
อืม
ที่เราเอามาปลูก
เออ ที่ย้ายมาจากด้านหน้าลานรำเก่าอ่ะ อ้าว นี่นะ อะไรไม่เคยเห็นก็เคยได้เห็น
หมดปัญญา
น้ำไม่ไหล ป๊าดดูนะ ต้นคริสติน่าออกดอกเยอะมากเลยนะ เขาเป็นอย่างนี้เชียวหรือนี่
สรุปว่า
เออ เพิ่งเคยเห็นนะ เอฟ ซี ใครเคยเห็นบ้างเนี่ย ไม่เคยเห็นนะเนี่ย อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ถูกแล้วนะ เปิดถูกระบบแล้ว
ถูกแล้วมันทำไมไม่ไหล
น้ำไม่ไหล
แต่เปิดทางโน้นมันได้อยู่ หนูก็ปิดทางโน้นแล้ว นั่น นั่น
ก๊อกดำมันมาจากนู้น
อืมพูดไปหมดแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
เอฟ ซี ดูนะ ดอกคริสติน่าสวยมากนะฮะ ในขณะเดียวกันนะ ดอกโมกก็ออกแล้วนี่นะครับคุณผู้ชม หอมละมุนละไมนะฮะ ไปทั่วบริเวณเลยนะครับ อืม ว้าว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  คริสติน่าก็มีดอกกับเขาด้วยนะฮะ ป้า ดูดอกโมก ดอกโมก คริสติน่าเนี่ยคงจะกลัว นะ ต้นโมกนะ มาแย่งความโดดเด่นไปนะ เธอมีดอก ฉันก็มีดอก เธอสีขาว ฉันก็สีขาว อืม
ใช่อ่ะ
ฮะ
บ้านหนอนนั่นนี่
นอน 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 นอนกินได้
จริงเหรอ
นอนกินได้ เอามากินเลย
เฮ้ย ใครจะไปกิน
นอนในนั่นไง นอนดอกไม้
เหมือนมันทำบ้านแล้วมันเอาเป็นรังเอาเอาเอากิ่งไม้แล้วก็มาประกบกันประกบกันเป็นรังอ่ะ
อืม ก็เป็นวิมานของเขานั่นแหละ
เราไม่ทำหรอก
วิมานหนอน เขาเป็นวิมานหนอน
มันเปิดไม่ได้เราก็ไม่เปิด หนูคิดว่าแบบว่าสายยางมันยาวไปแล้วมันก็ต้องใช้เวลานานอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ ไม่เกี่ยวนะ
ปกติน้ำมันก็ไม่ได้แรงอะนะ พี่ไปยืนเป็นนายแบบให้หนูดิ
เกิดอะไรขึ้น
เราทำแล้วมันทำไม่ได้ เราไม่รู้วิธี
เจ้าของพื้นที่เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้
ใช่เจ้าของเขาทำเขาก็ไม่ได้บอกไว้
ว่าต้องเปิดตรงไหน
ใช่แต่ดินอ่ะ มันยังชุ่มอยู่ เพราะว่าแม่ดาเปิดไว้ทุกวัน
อันนี้คือทั้งคอสมอสทั้งบานชื่นมันมาพร้อมกันเลยนะเนี่ย
ใช่ มันมาพร้อมกัน แต่ว่า
มันงอกใหม่พร้อมกันคุณผู้ชม คุณสศิธรติดด่านอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าลงไลฟ์สดหรือยัง อ๋อ ขอบคุณนะครับ Good morning คุณ ดี เจ ยู เอส เอ นะ คุณพี่ยงทองสุขนะ คุณแดงบำรุงเขตนะ คุณบุญช่วย คุณจันดีนะ สวัสดีทุกท่านนะ
ไป ไปทำภารกิจเรา
ปะ เราไปถูศาลาก่อน เรื่องน้ำ เดี๋ยว
โอ้
ให้ลุงมาจัดการดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่า
ต้นอะไรเนี่ย เสือต้นอะไรนะ
เปิดน้ำยังไง
ต้นอะไรนะนี่
คริสติน่า
คริสติน่า
yes
Your throat คริสติน่า
เป็น เป็น first time to see Christina ฮะ
โอ้ มามามาฟังนิทานก่อน
อือหือ
ฟังนิทาน